นี้มันก็คือปัจจุบัน มันเร็วที่สุด เรื่อง อดีตเหรอ มันก็มาตาม อายุไข ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ ก็มีอดีตมากเท่านั้น แต่ที่สำคัญ คน อยาก รู้ เรื่องของอนาคต เพราะอะไร เพราะเขาอยากจะมีโชคมีลาภ จึงต้อง บางทีก็เหมือนไปให้ หมอดูหลอก หลอก แล้วก็หลงเชื่อ ดังนั้น เรื่องการทำนาย ก็ดูที่พฤติกรรมของหมอดูเราก็จะทราบว่า แม่นหรือไม่แม่น เป็นนักต้มตุ๋นหรือเปล่า แต่อย่างไรก็แล้วแต่ เรา แค่ มีพื้นดูพอ พอเป็นกระสายยาดู ก็อย่าไปยึดมั่นว่ามันจริงมันจังเท่าไหร่ ไอ้ไอ้ที่ดู หรือ เราจะเรียนรู้ด้วยตนเองก็ได้เนี่ยเนี่ยอย่างเช่น ชุดไพ่ยิปซีชุดเนี้ยนะ ดี ตัวไพ่ ไม่มีแล้ว เพราะขายไปแล้วเหลือแต่อันนี้ ก็นำจากภาพนี้เพราะว่าเขามี ภาพ สวยงาม ขนาดที่จริงขนาดเนี้ยมันจะเหมาะกับมือ ก็เอามา อย่างเนี้ยต้องต้องซื้อซื้อสองชุดนะ ลงทุนซื้อสองชุด แล้ว เอามาตัด ขนาดมันจะพอกับมือนี่พอกับมือ แต่ ในชุดหนึ่งนี้นะ ชุดอย่างเงี้ยมันเป็น มันต้อง มีสองด้านเราใช้ด้านเดียวใช้ด้านเดียวเพื่อไม่ให้สับสน อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเราก็ ใช้กระดาษปิดอันนี้มันเป็นการลงทุนที่ไม่ไม่ได้ถูกนะเพราะว่าค่ากระดาษมันก็แพงเอามาปิด นี่ แล้ว เราถ้าเรายังจำไม่ค่อยแม่นเราก็เขียนเขียนด้านหลังก็ได้ อย่างเช่นภาพอันนี้คือ แปดเหรียญแปดเหรียญ เราก็ต้อง รู้หลักการ ย่อความเอาสั้นๆแปดเหรียญนี่ก็เอาสั้นๆว่าคล่องเงินมีพรสวรรค์ เรียกว่ามีกินเนี่ยก็จดไว้แค่นี้พอแล้วค่อยๆจำไปทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวเราก็คล่องเองเราก็สามารถที่จะ ดู ดูด้วยตนเองได้ เออ อย่าเที่ยวไป เออ เชื่อหลงงมงายในสิ่งที่ หมอดูทายบอกอาจจะเสียเงิน เสียหลายอย่าง บางทีมันไม่ ไม่เป็นไปตามที่ เขาทำนาย เราก็จะผิดหวังเสียใจ ไปว่าหมอดูอีก ที่จริงก็ต้อง รู้ดีว่าหมอดูนั้นก็คือคู่กับหมอเดานั่นเอง นะ นี่ เชื่อไม่ได้ เชื่อได้แค่ ชั่วโมงนี้ เรา ทำอะไรมันสำเร็จไปหยกๆเนี่ย ในปัจจุบัน อนาคตมีแต่เรื่องเดาทั้งนั้น